สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาฟังนิยายสนุกสนุกกันต่อค่ะ หลังจากไปเซียงซิวเล่าให้หลงเหิงฟังแล้ว ชายหนุ่มก็สั่งการคนของเขาบางส่วนที่อยู่ตามชานเมืองให้ขัดขวางการหลบหนี เวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในความรู้สึกของไปเซียงซิว นางชะเง้อคอรอ หลงเหิง ทว่ายังไม่ได้รับข่าวความเคลื่อนไหวใดๆ หลงเหิงลงมือจัดการด้วยตัวเอง หลังจากได้รับรายงานว่าข้าศึกส่งพวกที่มีวิชาแก่กล้ามา นางรู้สึกเป็นห่วง เพราะบาดแผลเขายังไม่หายดี แถมทั้งสามหนุ่ม หลงเหิง หยูควง และลั่วอินเจิ้น น่าจะเปรียบได้ดั่งน้ำกับน้ำมัน พวกเขาอาจจะตีกันเองก่อนที่จะจับตัวซูยุนก็เป็นได้ สุดท้ายการรอคอยก็สิ้นสุดลง เมื่อพวกผู้ชายกลับมาตอนพลบค่ำ เมื่อได้ยินเสียงดังมาจากนอกห้อง ไปเซียงซิวก็รีบสวมรองเท้าและเสื้อคลุม แต่กลับมีร่างใหญ่โตพุ่งมาหาก่อนที่นางจะถึงประตูเพื่อออกไปต้อนรับพวกเขาด้วยซ้ำ ทว่าร่างนั้นกลับโดนเสยด้วยเท้าเข้ากลางอากาศเสียก่อน ตามมาด้วยเสียงเย็นยะเยือกของหลงเหิงที่ดังแทรกขึ้นมา ไปบ้าที่อื่น ยูซูเสียใจอย่างที่สุด เขาจะปรากฏตัวแค่คืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น และในที่สุดก็ได้มาพบกับพี่สาวเสียที แต่กลับไม่สามารถเข้าไปกอดนางได้เลย ฮะ ยูซูงั้นหรือ ไปเซียงซิวไม่จำเป็นต้องมองด้วยซ้ำ แค่เห็นท่าทางเมื่อครู่ก็บอกได้แล้วว่าใคร เขาเป็นอะไรหรือ มองดูก็รู้ว่าต้องผิดปกติ ลั่วอินเจิ้นเดินเข้ามา โยนร่างหนึ่งลงกับพื้นราวกับเป็นเพียงกระสอบมันฝรั่งกระสอบหนึ่ง ก่อนจะจ้องหยูซูด้วยความสงสัย โชคร้ายที่ไปเซียงซิวยังไม่มีเวลาอธิบาย เพราะนางเพิ่งสังเกตว่าชายทั้งสามนำตัวสูยุนมาด้วย ใบหน้าหญิงผู้นั้นดูเศร้าสร้อยอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนมองเห็นหน้าตาที่เต็มไปด้วยแผล น่าสยดสยองของนาง ผมเป็นลอนตกระใบหน้าที่มีแต่คราบดินโคลน มือและเท้าทั้งสองข้างถูกมัด ข้างนอกหิมะตกหรือเปล่า ครอบครัวหมอเทวดาเอาน้ำสาดแล้วก็รุมทำร้ายนาง หญิงผู้นี้ยืนยันว่าจะมาพบเจ้าก่อนตาย ลั่วอินเจิ้นจ้องไปเซียงซิว เขาเดาไม่ออกเลยว่าทำไมแม่นางผู้นี้จึงอยากเจอชายาลี่อ๋องมาก ไปเซียงซิวพยักหน้ารับรู้ พวกท่านขอเราอยู่ตามลำพังสักครู่เถอะ หลงเหิงหยิบเชือกเส้นหนาออกมา ปลายข้างหนึ่งพันคอซูยุน ปลายอีกด้านมัดไว้กับเสา ทำให้นางไม่สามารถหลบหนีไปได้ ไปเซียงซิวกวาดตามองทั่วตัวอีกฝ่าย สังเกตเห็นว่านิ้วของซูยุนแตกเป็นเสี่ยงๆเล็บแตกจนหลุดออก เลือดจับตัวแข็งเป็นก้อนสีแดงเข้ม ไม่ใช่เพียงแต่นิ้วของนางเท่านั้นที่โดนทรมาน ดูเหมือนว่าไม่มีส่วนไหนบนร่างกายที่ไม่โดนแตะต้อง ไปเซียงซิว มองเท้าซูยุนที่เลือดกำลังไหลซิบ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะนางสวมรองเท้าอยู่ แต่คาดเดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ดีไปกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมือนาง ก่อนที่หยูซูจะอาละวาดหลงเหิงก็เข้าไปหยุดเขาเอาไว้ได้ทัน จากนั้นลั่วอินเจิ้งก็เดินตามพวกเขาออกไป ด้วยหน้าตางงงวย ถึงซูยุนจะเป็นศัตรูกับพวกเขามาโดยตลอด แต่หลงเหิงก็ยังทำตามคำขอครั้งสุดท้ายก่อนตายของนาง แต่เพื่อความปลอดภัยของไปเซียงซิว เขาจึงคอยอยู่ด้านนอก แต่ก่อนจะปิดประตู ไปเซียงซิวได้ยินหลงเหิงสั่งเบา สาดน้ำให้ตื่นจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาแบบนี้เลยเหรอเจ้าคะ หลังจากพวกผู้ชายออกไปหมดแล้ว ไปเซียงซิวจึงนั่งลง เพื่อทบทวนความคิดและเหตุการณ์ทั้งหมด การต่อกรกับซูยุนในระยะหลังทำให้นางต้องใช้วิธีคิดแบบนางเอก ทำให้นางได้ข้อคิดกับตัวเองว่า ตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่อยากเด่นอยากดังในชีวิตนี้ ถึงนางจะมีประสบการณ์แก่กล้าในหลายๆเรื่อง แต่ยังน้อยชีวิตของนางก็ยังราบเรียบ แต่ความจริงแล้วจะเรียกว่าชีวิตราบเรียบเสียทีเดียวคงไม่ได้ เพราะตอนนี้ถือได้ว่านางเป็นแม่ม่ายไปเสียแล้ว ขณะที่ไปเซียงซิวตกอยู่ในภวังค์ความคิด ซูยุนก็ฟื้นขึ้น นางเริ่มครวญคราง ก่อนจะเรียกสติคืนกลับมาได้ หญิงสาวลืมตาด้วยท่าทางงุนงง แต่เมื่อเห็นไปเซียงซิวก็ราวกับได้พลังของตัวเองกลับคืนมา เจ้าเป็นใครกันแน่ ก่อนที่ข้าจะพบเจ้าทุกอย่างราบรื่นดี แต่หลังจากเจ้าเข้ามาวุ่นวายทุกอย่างกลับพังทลาย ซูยุน ข้าไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้เจ้าสูญเสียทุกอย่างในวันนี้ เจ้าแพ้เพราะคุณค่าความเป็นมนุษย์นั้น ไม่มีความหมายกับเจ้าเลยต่างหาก ฮึทำไมคนอื่นถึงทำได้ แต่ข้าทำไม่ได้เล่า เพราะบางเรื่องในนิยายหรือละครโทรทัศน์ มันนำมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ แปลว่าเจ้าก็ข้ามภพมา ข้าเดาถูกแล้ว เจ้าทำกับคนที่มาจากที่เดียวกันอย่างโหดร้ายขนาดนี้ได้ยังไง ซูยุน เจ้าคิดไปเองแล้ว ถึงข้าจะมาจากที่เดียวกันกับเจ้าแล้วอย่างไรเล่า จากนิสัยเจ้าแล้ว เจ้าจะปราณีข้าด้วยเหตุผลนี้งั้นหรือ แทบจะไม่ต้องเดาก็รู้ได้ว่า เจ้าต้องหาทางกำจัดข้าแน่นอน อย่างตอนที่เมืองหนิง กลยุทธ์ต่างๆคิดขึ้นมาก็เพื่อทำลายข้าทั้งสิ้น แถมเจ้ายังส่งคนมาลอบสังหารข้าด้วย แน่ละสิ ก็เจ้าช่วยเหลือศัตรูของข้า แต่จากมุมมองของข้าฝ่ายเจ้าต่างหากที่เป็นศัตรู แล้วหลังจากนั้นเจ้าก็ยังขัดขวางข้า ไม่เห็นแก่ที่เรามาจากภพเดียวกันสักนิด เจ้าเห็นครอบครัวของหมอเหล่านั้นหรือไม่ เห็นไหมว่าพวกเขาโหยหาและอยากเจอกันแค่ไหน เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าเมียและลูกๆของพวกเขา จะมีชีวิตต่อไปอย่างไรโดยไม่มีสามีไม่มีพ่อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหนึ่งในเมียของหมอพวกนั้น ตกเลือดจนเกือบตายตอนที่ได้ยินข่าว เจ้าไม่เคยได้ยินอะไรเลยเพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าเจ้ามีตาไว้เพื่อมองแต่ตัวเองเท่านั้น เจ้าสนใจแต่อำนาจและสถานะของตัวเอง เพื่อตัวเองแล้ว เจ้าทำกับเพื่อนมนุษย์อย่างกับเป็นมดตัวเล็กๆ สำหรับคนใจทรามเช่นเจ้า ผลลัพธ์เช่นนี้ถือว่าเหมาะสมแล้ว หุบปาก แล้วเจ้าล่ะ เจ้าก็เป็นแค่ผู้หญิงที่ใช้เสน่ห์ล่อผู้ชายให้มาฆ่าคนแทน ทำตัวใสซื่อบริสุทธิ์หลบหลังคนอื่น มันต่างกับข้าตรงไหนหรือ ข้าไม่เคยให้สามีของข้าสังหารผู้บริสุทธิ์ ข้าไม่เคยให้เขาทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของข้า นั่นละที่แตกต่าง มนุษย์ล้วนเห็นแก่ตัว เจ้าจะบอกว่าเจ้าไม่เห็นแก่ตัวงั้นสิ ข้ายอมรับอย่างไม่อายว่าข้าเห็นแก่ตัว ข้ายินดีจะปกป้องครอบครัวของข้า หากต้องสูญเสียเลือดเนื้อ ข้าก็จะทำ แต่ข้าไม่มีทางจะฆ่าคนมากมาย เพียงเพื่อรักษาใบหน้าตัวเอง ข้าไม่หวังให้เจ้าเข้าใจหรอก เพราะอย่างไรเจ้าก็เป็นเพียงหญิงร่ำรวยเอาแต่ใจ ที่ไม่เคยเห็นหัวใครเท่านั้น เจ้ารู้จักข้ามาก่อนใช่หรือไม่ ซูยุนพอจะรู้แล้วว่าเหตุใดนางจึงแพ้ คนผู้นี้รู้จักนางมาก่อน เจ้าเป็นใครกัน ลูกพี่ลูกน้องตัวร้ายหรือ มารหัวใจหรือ หรือว่าใหญ่พวกขี้อิจฉาหรือ ข้ารู้จักเจ้า ข้าจึงรู้นิสัยเจ้าดี ข้ารู้ดีว่าเจ้าไม่มีคุณธรรมในใจ จึงไม่เคยคิดจะบอกว่าข้าคือใคร แต่ตอนนี้เจ้าก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เจ้า ซูยุนอยากนั่งตัวตรงแต่ทำไม่ได้ ร่างกายนางไร้เรี่ยวแรง การมองเห็นเริ่มเลือนราง บอกมาว่าเจ้าคือใคร เพื่อที่ข้าจะได้ตายตาหลับ ข้าคือคนที่เจ้าดูถูกเหลือเกิน เด็กขายต้นไม้ หลิวหยางหยาง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเองนะหรือ เจ้าต้องการแค่แค้นงั้นหรือ เปล่า ข้าเพียงอยากอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสงบหรืออย่างโง่ไปหน่อยเลย หลิวหยางหยาง คนข้ามภพไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภพนี้ แล้วจะอยู่อย่างสงบได้ไง ไม่เลย ข้าเป็นส่วนหนึ่งของภพนี้ ข้ามีสามีมีลูก ในขณะที่เจ้าไม่มีอะไรเลย ทั้งในโลกปัจจุบันและในยุคโบราณนี่ ไม่ ข้ามีทุกอย่าง ข้า เจ้ามีอะไร คนที่คิดถึงเจ้างั้นหรือ พวกเขาอยู่กับเจ้าก็เพราะต้องการผลประโยชน์จากเจ้า คนที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าน่าจะตายไปหมดแล้ว ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีความหมายต่อเจ้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นเจ้าจบแล้ว สภาพของซูยุนตอนนี้ คือผลลัพธ์จากการแก้แค้นที่ถูกมอบ โดยครอบครัวท่านหมอ ไปเซียงซิวมีความรู้สึกเกลียดชังซูยุนอยู่บ้าง เพราะไม่ว่าจะในยุคใหม่หรือยุคเก่า ซูยุนคือเหตุแห่งความบอบช้ำทางจิตใจของตน หากไม่แก้แค้น นางก็คงเป็นเทพเซียนแล้ว ดังนั้นอย่าตำหนิเลย หากนางจะกลบซูยุนฝังดิน เมื่ออีกฝ่ายล้ม เพราะซูยุนเองก็ทำคนอื่นเจ็บมาไม่น้อยเหมือนกัน หลิวหยางหยาง ข้าขอสาปแช่งเจ้า ขอให้เจ้าไม่ตายดี ขอให้คนที่รักเจ้าทรยศ ขอให้ลูกชายเจ้าเจอแต่สิ่งเลวร้าย เพี้ย ไปเซียงซิวโมโห เดินเข้าไปตบหน้าซูยุนหนึ่งฉาด ก่อนพูดเสียงเย็น หมดเวลาแช่งแล้ว หรือเจ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจวิเศษ เพียงเพราะข้ามภพมางั้นหรือ หลงเหิงเข้ามาสิ หลงเหิง ข้ารู้เจ้าอยู่ข้างนอก ซูยุนแหกปากดังลั่น หลงเหิงที่อยู่ด้านนอกรีบเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเห็นไปเซียงซิวอยู่ไม่ห่างจากซูยุน เขาก็รีบดึงตัวนางออกมา ระวังหน่อย นางอาจจะทำร้ายเจ้าได้ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ตอนนี้นาง ก่อนที่ไปเซียงซิวจะพูดจบ ซูยุนก็แทรกขึ้นมา หลงเหิง ข้าบอกเจ้าแต่แรกแล้ว เจ้าคิดว่าแม่นี่จะรักเจ้าจริงหรือ นางยังมีอีกชีวิตหนึ่ง นางมาจากที่เดียวกับข้า นางจะทิ้งเจ้าไปในไม่ช้า ทิ้งร่างสวยๆนี้ไป นางเนี่ยมันไม่ใช่คนดี นางอ๊อกกลับ ซูยุนคอบิดไปอีกทาง ขณะล้มลงบนพื้นโดยไม่รู้เรื่องรู้ราว จบคำพูดไว้เพียงเท่านั้น อ้าย ไปเซียงซิวร้องรั่นด้วยความตกใจ อยู่ซูผู้ไร้เดียงสา ก้มมองซูยุนด้วยท่าทางตื่นๆ พี่สาวนางต้านแรงข้าไม่ไหว ก็ไม่นะสิ ใครจะรับแรงเจ้าไหวล่ะ ไปเซียงซิวยังคงตกใจอยู่ แค่เพียงเสี้ยววินาทีชีวิตหนึ่งก็ดับสลายต่อหน้านาง หลงเหิงลูบหัวไปเซียงซิวแล้วเอ่ยปลอบโยน ไม่ต้องกลัวข้าอยู่นี่ ข้าไม่ได้กลัวข้าแค่รู้สึกว่า นางไม่ควรมาที่นี่เลย ไปเซียงซิวถอนใจยาว ในยุคสมัยใหม่ ถึงซูยุนนิสัยไม่ดี แต่อย่างน้อยนางก็ไม่ได้ฆ่าใคร สังคมสมัยใหม่มีกฎหมายและข้อบังคับ ไว้คอยกดคนประเภทนี้ แต่เมื่อซูยุนมาที่นี่ นางก็คิดไปเองว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่น และไม่มีใครเทียบตนได้ ทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้ บางครั้งมนุษย์เราก็ไม่ควรเห็นว่าตัวเองอยู่สูงกว่าผู้อื่นมากนัก นางตายแล้วข้าว่าเราไม่ควรเก็บศพนางเอาไว้ ข้าจะเอาไปฝังไว้ที่สุสานที่ไหนสักแห่ง ลั่วอินเจิ้งกล่าว ลั่วอินเจิ้นไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวของใคร จึงตัดสินใจจะเป็นคนนำศพจากไปเอง ทันใดนั้นเองจู่ๆกระแสน้ำวนสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นใต้ร่างไร้วิญญาณของซูยุน โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ลั่วอินเจิ้นสะดุ้งแล้วรีบกระโดดหลบทันควัน เพราะกลัวว่าอันตรายจะมาถึงตัว ส่วนร่างของซูยุนที่อยู่บนพื้นกลับจมหายไปในกระแสน้ำวนนั้น ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร สุดท้ายศพของนางก็หายวับไปกับตา ถึงไม่มีใครอยากจะเชื่อสายตาตนเองกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ หลงเหิงมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัม เพราะเขาเองก็รู้สึกว่าคำพูดของซูยุนนั้น ใช่ว่าจะเชื่อไม่ได้เสียทีเดียว โดยเฉพาะส่วนที่พูดถึงไปเซียงซิว เพราะนางเหมือนรู้จักซูยุนดีกว่าใคร บางทีอาจเป็นอย่างที่ซูยุนบอก ไปเซียงซิวมีเรื่องปิดบังบางอย่าง ไปเซียงซิวตกใจสุดขีด แต่ก็สงบสติอารมณ์ได้ในไม่ช้า เพิ่งเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่นี้ หากวันหนึ่ง นางต้องหายตัวไปแบบนี้บ้าง หลงเหิงจะทำอย่างไร ในกรณีซูยุนคงมีไม่กี่คนที่นึกถึง แต่ไม่ใช่ไปเซียงซิวที่มีลูกชายมีครอบครัว อีกทั้งทหารตามชายแดนที่เคารพในตัวนาง หลงเหิงกอดไปเซียงซิวเอาไว้แน่น จนนางร้องเสียงหลง หญิงสาวมองอีกฝ่ายด้วยความสงสัย ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงออกแรงมากนัก เขากอดแน่นจนนางเกือบหายใจไม่ออก เกิดบ้าอะไรขึ้นหรือ ร่างทั้งร่างอยู่ดีๆ หายไปได้อย่างไร ลั่วอินเจิ้นสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงไปเซียงซิวร้อง คนธรรมดาเช่นเขาไหนเลย จะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน อย่าพูดเรื่องนี้ให้ใครอื่นรู้ พวกเจ้าไปได้ หลงเหิงโบกมือ แต่มีเพียงลั่วอินเจิ้นเท่านั้นที่ออกไป หยูซูกับถอยไปยืนด้านหลังถามเสียงอ่อย พี่สาวจะไม่หายไปใช่ไหม ไม่หรอกไปเสียงสิวรู้สึกว่าหลงเหิง กอดนางแน่นขึ้นอีกครั้งทำให้นางไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องรีบพูดสองคำนั้นขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่าเขากลัวว่านางอาจจะหายตัวไปเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะคะว่าโค้งสุดท้ายของนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้นั้นนางเอกของพวกเรานะคะอยู่กับครอบครัวที่นี่ได้เลยหรือเปล่านะคะหรือว่าจะต้องแวบกลับไปในโลกปัจจุบันหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ